สถานที่นี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ไปซับโปดกับหมา เจอเพื่อนแล้วนะครับ อร่อยมาก อร่อยจริงๆ โอ้แซ่บมาก
ซันนี่ยังอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ มาเที่ยว one day trip ที่อำเภอบ้านแพ้วนะครับ ซันนี่จะไปเที่ยวที่ไหนบ้างตามมาเลยครับ Let's go.
เพื่อนเพื่อนครับ ปีนี้อยากมีโบนัสเยอะไหมครับ ถ้าอยากมีโบนัสเยอะต้องมาที่นี่นะครับซันนี่อยู่ไหนซันนี่อยู่ศาลเจ้าพ่อสำเร็จนะครับ เจ้าพ่อสำเร็จมีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีนะครับ แล้วก็ข้างในมีเจ้าพ่อกวนอูและองค์อื่นๆนะครับ สถานที่นี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ตามซันนี่มานะครับ ซันนี่ขอพรแล้วจากเจ้าพ่อสำเร็จนะครับซันนี่รู้สึกว่าสถานที่นี้พิเศษมากนะครับ ถ้าอยากขอพรและมีความโชคดีในชีวิตของคุณเกี่ยวกับเรื่องทุกอย่างความรักเงินหรือความโชคลาภนะครับ ต้องมาที่นี่นะครับ สถานที่นี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ชอบมาก ตอนนี้ซันนี่อยู่วัดพิเศษมากนะครับในจังหวัดสมุทรสาครนะครับ วัดนี้ชื่อพูดยากสำหรับฝรั่งคนนี้นะครับ วัดนี้ชื่อวัดธรรมจริยาภิรมย์นะครับซันนี่พูดเป็นหรือเปล่า แต่วัดนี้สวยมากนะครับ วัดนี้สีทองสีเหลืองนะครับ ไปดูข้างในดีกว่าครับ ข้างในเป็นยังไงครับผม วัดธรรมจริยาภิรมย์แห่งนี้ มีประวัตินานกว่า หนึ่งร้อย ปี ตั้งอยู่ริมคลองดำเนินสะดวก อำเภอบ้านแพ้ว มีพระเจดีย์องค์ใหญ่ ที่งดงามมาก ชื่อว่าพระมหาธาตุรัตนเจดีย์ฐานเจดีย์ชั้นบนเป็นที่ทางคลอง พระประธานชื่อว่าหลวงพ่ออู่ทอง และยังเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระเกศหลวงพ่ออู่ทอง ให้ได้สักการะบูชาอีกด้วยนะครับ ซันนี่อยู่สวนมะพร้าวนะครับ ชื่อของสวน ชื่อสวนเดี่ยวบ้านแพ้วนะครับ วันนี้ซันนี่มีนัดกับเจ้าของนะครับ คุยกับเจ้าของดีกว่านะครับ Let's go. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวนนี้เป็นอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ
ครับผมก็ใช้วิธีธรรมชาติในการดูแลมะพร้าวน้ำหอมครับแล้วก็ในพื้นที่ของสมุทรสาครบ้านแพ้วเนี่ยเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วครับ
ครับ
แล้วก็บวกกับสายพันธุ์ของมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์ก้นจีบนะครับลักษณะเนี้ยพันธุ์ก้นจีบ
ครับผม
แล้วก็กลิ่นเขาจะหอมคล้ายๆกับใบเตยครับ
ครับ
อันนี้เป็นสินค้าเด่นของสมุทรสาครขึ้นทะเบียน จี ไอ ครับเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดสมุทรสาครรายแรกครับ
ครับผม
ครับผมคือเอกลักษณ์ก็คือสายพันธุ์บวกกับดินของมะพร้าวน้ำหอมที่ดินของที่บ้านแพ้วสมุทรสาครทำให้รสชาติออกมาเนี่ยหวานหอมกลิ่นคล้ายกับใบเตยครับ
อืม ครับ
ครับผม
ก็ซันนี่กระหายมากนะครับ
ได้ครับก็เดี๋ยวจะได้ลิ้มรสมาถึงที่บ้านแพ้วสมุทรสาครแล้วเนี่ยจะได้รู้ว่าเดี๋ยวผมจะพาคุณซันนี่ไปกินมะพร้าวสดๆจากต้น
โอ
โดยที่ผมยังไม่ได้เฉาะออกจากต้นเลยจะได้รู้ว่าสดๆกว่านี้มันไม่มีอีกแล้วครับ
้ โอเค
ไปเลยครับ
โอเคเย
ไปครับ
้
คุณซันนี่เคยทานจากต้นยังครับ
ไม่เคย
อันนี้ <laughs> ไปโอเคมาเดี๋ยวผม
อืม หวานมากเลย
ขอบคุณครับ
อร่อยมาก เพื่อนๆที่อยากทานมะพร้าวอร่อยขนาดนี้ต้องมาที่นี่นะครับสวนเดี่ยวบ้านแพ้วนะครับ ต้องมาแน่นอนนะครับ You won't be disappointed. ขอบคุณมากนะครับสำหรับโอกาสนี้นะครับ
ยินดีครับยินดี
มะพร้าวอร่อยมากเลยนะครับซันนี่รู้สึกว่าเป็นคนโชคดีสามารถมาที่นี่นะครับ
ครับผม ครับผม
แต่ขออนุญาตทานมะพร้าวก่อนนะครับ
ยินต่อเลยครับต่อได้แล้วครับ
โอเค ขอบคุณมากนะครับอร่อยมากเลย
ครับยินดีครับ
อืม เพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ซันนี่รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่าวันนี้ซันนี่จะเล่นกิจกรรมใหม่นะครับซันนี่จะเล่น SUP board นะครับ อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครอำเภอบ้านแพ้วนะครับซันนี่ไม่เคยเล่น SUP board มาก่อนนะครับ Will I survive? Let's see. ซันนี่ไม่เคยทำนี่มาก่อนนะครับ แล้วก็สนุกมากเลยนะครับซันนี่รู้สึกโชคดีมากที่สามารถมีเพื่อนทำด้วยกันด้วยนะครับ ไป SUP board กับหมา เพื่อนๆนะครับว่านี้สนุกมากนะครับซันนี่ไม่เคยเล่น SUP board แบบนี้มาก่อน กิจกรรมนี้เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดราชการนะครับซันนี่มีเพื่อนใหม่ด้วยนะครับ ถ้าอยาก SUP board แบบนี้สามารถมาได้เลยที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับอำเภอบ้านแพ้วนะครับ But have a good one. Bye.
เพื่อนเพื่อนนะครับซันนี่อยู่สถานที่ลับจริงๆนะครับ เป็นสถานที่น่ารักมากครับซันนี่อยู่ A House บ้านแพ้วนะครับ เป็นร้านกาแฟน่ารักมากนะครับซันนี่อ่านข้อมูลแล้วนะครับ A House บ้านแพ้วมีอาหารอร่อย แล้วก็มี drink อร่อยมากด้วยนะครับซันนี่อยากพาไปทุกคนในข้างในนะครับ A House บ้านแพ้วเป็นยังไง Let's go and check it out ครับผมสวัสดีครับ อืม วันนี้จะเอา Coco Coconut Flower Ice นะครับ แล้วก็เอาพิซซ่าด้วยนะครับ ซันนี่อยากดูในข้างในด้วยนะครับ ข้างในเป็นยังไง น่ารักมากเลย เหมือนกับบ้านนะครับ เหมือนกับบ้านที่ซันนี่อยากอยู่ น่ารักมากเลย
วันนี้มีพิซซ่าไส้อั่วนะครับ น่ากินมาก แล้วก็มีพิซซ่า ham and mushroom แล้วก็สปาเกตตี้กับเบคอน แล้วก็มีสปาเกตตี้กระเพราตับปลาทู
And we have a cheesecake. โอเค ทุกอย่างน่ากินมากนะครับ แต่ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับซันนี่หิวมากอยากกินข้าว โอเค อืม อร่อยจริงๆซันนี่อิ่มมากนะครับ อาหารที่ A House บ้านแพ้วอร่อยมากนะครับซันนี่ไม่ผิดหวังเลยนะครับ รู้สึก happy มากที่ซันนี่แวะ A House บ้านแพ้วนะครับ แต่ซันนี่อยากนอนนะครับซันนี่อยากพาไปทุกคนไปรีสอร์ทพิเศษนะครับ ชื่อของรีสอร์ทไม่บอกนะครับ Keep watching and I will show you this very special resort. โอเค เจอกันนะครับ ซันนี่ถึง Sky Resort แล้วนะครับ ที่อำเภอบ้านแพ้วนะครับ ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับซันนี่จองห้องแล้วนะครับซันนี่อยากมีเพื่อน เจอเพื่อนแล้วนะครับ ชื่ออะไรครับ เฮ้ยเจอไหมโอ้อาฮ่าฮ่าฮ่า อยากนอนกันไหม นอนกันไหมครับ ไม่เอาเหรอ ทำไมอ่ะ ชื่ออะไรครับ โอเค alright ซันนี่อยากนอนจริงๆนะครับ Let's go and see what the room is like.
Two hours later.
อ่าเมื่อกี้ซันนี่นอนสองชั่วโมงนะครับ รู้สึกดีขึ้นนะครับ มีพลังขึ้น แต่ซันนี่อยากกินข้าวนะครับ ในห้องของ Sky Resort มีเมนูด้วยนะครับ โอเคซันนี่จะสั่งอาหารนะครับ อาหารที่ซันนี่จองมาแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับ น่ากินมากเลยต้มยำเป็นยังไง โอ้แซ่บมาก อร่อยนะ ชอบต้มยำมากเลยซันนี่อยากกลับที่นี่นะครับซันนี่รู้สึกว่าจังหวัดสมุทรสาครเป็นจังหวัดที่มีกิจกรรมหลากหลายนะครับ มีอาหารอร่อยบรรยากาศดีนะครับซันนี่อยากทุกคนมาจังหวัดสมุทรสาครนะครับ โอเคนะครับ เจอกันใหม่นะครับ บาย
ทั้งหมดนี้คือ Memory of สมุทรสาครของซันนี่นะครับซันนี่มีความสุขมากนะครับ ที่ได้มาเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสาคร อยากให้เพื่อนเพื่อนๆมาเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสาครกันเยอะๆนะครับ